แนวทางแผนเทรดในตลาดทองคำวันนี้นะครับ ทองคำเมื่อวานนี้เรามองว่าตลาดนั้นมี volume ทางฝั่ง sell เนี่ยคุมตลาดอยู่ ดังนั้นวันนี้เราจะเล่นแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกนั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 2,324.33 โซนแนวต้านที่ 2 นั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 2,327.45 โซนแนวต้านที่ 3 นั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา 2,331.90 กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยให้มาทดสอบ ที่โซนแนวต้านที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA Sell เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA Sell เราจะ sell กลับลงมา เราจะมาเก็บ TP ที่โซนแนวรับ swing low แถวแถวราคา 2,304.85 เราจะวาง stop loss ไว้ที่โซนแนวต้าน swing high ราคา 2,337.56 ชุดนี้เป็นแผนเทรดในทองคำในการเล่นแนวโน้มของเทรนขาลง ดักจังหวะ sell ที่โซนแนวต้าน swing high